หมุนไปส่งไปที่ด้านจนเพลงจะหยุดพอเพลงหยุดแล้วเนี่ยเราคนนั้นต้องระเบิดให้แตกแล้วก็แกะหางแล้วคนนั้นต้องติดต่อ
ยางอนามัยใช้สำหรับป้องกันการติดเชื้อ HIV เท่านั้นจริงหรือไม่
มันไม่ใช่ป้องกันแค่ HIV ครับป้องกันท้องด้วย
ผู้ชายควรเป็นฝ่ายรับผิดชอบเรื่องการใช้ถุงยางอนามัยจริงหรือไม่
ผู้หญิงครับ ใช่ครับ ใช่ ถ้าเราใส่สองชั้นนะครับมันจะไปเสียดสีกันแล้วมันจะมีอากาศอยู่ข้างบนตรงนี้แล้วมันก็จะระเบิดเพราะเวลามันระเบิดเนี่ยมันแตกทีละสองไม่ได้แตกทีละอันนะครับ รักเดียวใจเดียว ทำให้ปลอดภัยจากเชื้อ HIV โอเคครับสุกี้คิดว่ายังไง
ไม่
เพราะอะไรครับ
เขาอาจจะไปรักคนอื่นแล้วก็มีเพศสัมพันธ์
ไอเรารักเดียวใจเดียวแต่เขาอาจจะไม่รัก
เพราะคนที่เขารักนี่อาจจะไม่ยอมให้มีเพศสัมพันธ์เขาก็เลยมีไปเพศสัมพันธ์กับคนอื่น
คือสามารถใช้โลชั่นเพิ่มการหล่อลื่นได้จริงหรือไม่
นะครับสำหรับ ลองดูครับ เรารู้ว่าด้านไหนกันแน่ เมื่อกี้หลายคนก็คว่ำใช่ไหมครับก็เลยใส่ไม่ได้ก็ต้องดูนะครับวางนี้นะครับวางเสร็จแล้วก็พอบีบดูสังเกตดูนะบีบปลายเวลาบีบปลายปุ๊บเนี่ยแล้วดึงมาให้สุดความยาวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับความยาวไม่เหมือนกันพอเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลย ฟองอากาศมันจะทำให้ ระเบิดได้ ครับหมุนนะครับหนึ่งเร็ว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 สองเร็วเร็ว
พี่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
สามหมุนเร็วเร็ว สี่อีก โอเคครับโอเคครับ เร็วๆครับ3 4 5อีกรอบนึงรอบเร็วๆหมดแล้ว
ผ่านไปแล้ว
แล้วจะอยู่เวลาอะไรโบโลโบ
ผิดถูกหรือผิด ผิดถูกหรือผิดครับตอนไหนครับ
ไม่
ตอนมันแก่ด้วย
มันแก่
ไม่ได้เลือด
ไม่ผิด
เลือดไม่ดู
มันแค่ไม่เลือดมันจะไปฉีกที่
ก็ฉีกก็ผิด
1 11 12เอาไปใส่ถุงยางครับ เฮ้ย ไม่ต้องใส่แล้ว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 ขนาดเนี้ยเขามีเพศสัมพันธ์จะเกิดอะไรขึ้นกับเขา
นอนเลย ไม่ใส่แล้ว
ถ้ามีเพศสัมพันธ์นะแล้วหลังจากนั้นอะไรจะตามมาครับ
เอ
นอกเหนือจากโรคเอดส์ที่เราจะเสี่ยงในการเมาแล้วก็ทำให้นอกจากเอดส์เรามีอะไรบ้างที่เราเสี่ยงโรค
โดนรถชนครับ
ใช่ผลกระทบจากการ
ทะเลาะกันพี่
ทะเลาะกันเพราะอะไรครับ
เมาไปหาเรื่องมา
ใส่ถุงยางอนามัยเป็นไงบ้างในเมื่อเราดื่ม
ใส่ไม่ถูก
แอลกอฮอล์
ใส่ไม่ถูกใส่ไปที่
อะไรครับ ใช่นะจะป้องกันไงให้มัน ไม่ขาดสติจะทำไงดี
กินน้อยๆดื่มกระบอก
น้อย